ข้าง
พยายามเครื่องเคลือบวันนี้เคลือบนิ้วเคลือบบาดหน่อยนะ
ไม่โลกิ
แต่ว่าแล้ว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 
มองโดดแม็กน้ำเบดตรงวีเลย
น้องปวดได้เลย
ติดนะติดนะ
สาม สองหนึ่งโบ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 สวนโบสวนหน่อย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 ไหนโบสวนหน่อยผมไม่ล่วงเลยเหรอวะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้หมดแล้ว
ล่วงแล้วล่วงแล้วเออสวย ไหนอยู่
โอ้โหตรงล่าง
ไหนโบหน้าวับก่อนไหนโบหน้าวับก่อนไหนโบหน้าวับก่อนไหนโบหน้าวับ
ใส่ขึ้นบนสุดเลยขึ้นบนสุดแล้วมาโบ
วิสาขึ้นขวามาวิสาขึ้นขวามา
ขึ้นไปขึ้นไป
มองเก็บไหนกลุ่มรอรอรออย่าขึ้นเยอะอย่าขึ้นเยอะใจเย็นรอเพื่อนหน้าวับก่อนเออ ใจเย็นใจเย็นยืนอย่างนี้ก่อนรอนี่รอนี่รีบไปไหน
มามาชิดกำแพงขวาหน่อย
มองเก็บไหนมองเก็บไหนมองเก็บไหนในกลุ่มมองเก็บไหนในกลุ่มหน่อยเออสวยรอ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  ฟังนะเดี๋ยวไหนเดี๋ยวไหนๆฟังนะเดี๋ยวไหนถอยมารับไหนขึ้นขวาบนธงไหนขึ้นขวาบนธงวิสาลงขวาล่าง
อินดี้กาจริง
ตามหน่อยตามหน่อย
วิสาลงขวาล่าง วิสาตอมในกลุ่มไปด้วยเออไหนขึ้นขวาบนไว้โบความไว้โบความไว้สวย ไหนโบความไว้ ดูหน้าหมาไปคนนึง มองใส่คนละหมัดได้ปะ มองล้วงได้นะมองล้วงได้นะมองล้วงได้นะคนละหมัดสวยใส่ไปคนละหมัด อีกหมัดหนึ่งใส่หน่อย นั่นแหละหมดแล้วหมดแล้วไม่มีไรไม่มีไรเก็บไป เก็บไปในกลุ่มตัวหนึ่งไหนกลุ่มตัวหนึ่ง ไหนกลุ่มอีกตัวหนึ่งเก็บหน่อย เก็บไว้มอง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 เก็บไว้
อยู่ซ้ายบนตัวอยู่ซ้ายบน
วิสามองดันขึ้นมาขวามาวิสามองดันขึ้นขวามาวิสามองดันขึ้นขวามา ช่วยเพื่อนหน่อยวิสามองดันขึ้นขวาช่วยเพื่อนหน่อย เออบนวิสาขึ้นมาขวาบนเลย มองเก็บไปกลุ่มหน่อยไหนสองตัว ไหนไปโบลงหลังครับไหนอย่าโบไหนด้วยกันเองตัวเดียวเห็นไหมเอาอย่าไปโบด้วยเอออย่าไปโบตัวเดียวไปโบเยอะ
ไหนในกลุ่มอีกตัวนึงต่อยนะ
เก็บไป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 สวยเก็บไปวิสาดังมาไอชิดวิสาชิดซ้ายมา วิสาชิดซ้ายมาวิสาชิดซ้ายมา ต่อไปละ โคนไปโคนไปได้โคนได้นะโคนได้นะ เออ
จากว้ามาแล้วอ่ะ
เวทไปเวทไปเวทไปสวยเวทไปเวทไป
เอวีให้บาทนะครับของครับ
นั่นแหละโบไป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  ปะสามสองไหนโลโบสายล่างไหนโบสายล่างไปไหนพี่โบสายล่างสวยมองเก็บ
เก็บเลี่ยนแตกเหรอ
มองไม่โบสายล่างครับที่เหลือมองเก็บ
โบอยู่โบอยู่ เลฟยอนแตกเลฟยอนแตก
โบไปโบ
ใบ
เตะเซฟตี้นะวาร์ปตัว
ต่อยให้แล้ว
โบเลยโบน้าวับเลย
แม่หลัง
อยู่ขวาล่างไหนไปตีหนึ่งขวาล่าง
เอาตีพี่มาขวาล่างเร็วมาเร็ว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 มามาสิมา
ไปเด็กขวาล่างตีหนึ่งไหนมาขวาล่างตีหนึ่ง บนนะวะไว้
วิสายืนบนกลางไว้วิสายืนบนกลางวิสายืนบนกลางไว้วิสายืนบนกลางเห็นไหมเอา ซ้อมหลังก็ด้วยมีกิวมา
จบชีวิต
ปิดนะวะบนนะวะหมด
เออซ้อมหลังก็ด้วยมีกิวมา
ปั๊มด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโยกแล้วเดี๋ยวจะโยกแล้วเดี๋ยวจะโยกแล้ว บน
เคลียร์หมดมองลงมาเคลียร์ขวาแล้วให้หมดดิ
บนวับก่อนบนวับก่อน
บนวับตีแล้ว
ต่อไปแซดด้วยต่อไปแซดซ้ายเห็นเปล่าซ้ายไอ้แซดอ่ะ ไอ้แซดจะเข้านะไอ้แซดจะเข้าโบไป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 เออ ไหนขึ้นดงมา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 ไหน
ขึ้นดงขึ้นดง ไหนกลับมากลับมาไหนกลับมา
ฝั่งหน้าสามสองไหลมาไหลมาไหลขวาไหลขวามา
ไหลไปเลยไหลไปข้างใน
ไหลขวามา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 
เพื่อนเดินช้าเอบีด้วย
รวมหน้าสองนะไปรวมหน้าสองไว้ไว้ข้างหลังไว้
แหกแฮงโอเวอร์อีกทีได้ป่าวะ
ตีตีไหน
รวมหน้าสองรวมหน้าสองมันการสองมันการสองรวมหน้าสองก่อน
อย่าจอ
รวมหน้าสองไว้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 
จอวันสองหนึ่งไหนเข้าไหนเข้าไหนเข้าแล้วนิ่งไหนเข้าแล้วนิ่งก่อนนิ่งก่อนนิ่งก่อนแอบเอา
อ่ะพี่ดู
เออ
โอ๊ยอะไรอ่ะ
ไม่ติดว่ะ
ติดว่ะ
ตาบ้านไอแซดติด
ได้เดินหัวเบาเบาเบา
เบาเบา
ไปเดินไปเดินโ
โอ้โหตายเลยเย็ดเปียก
เบาเข้ามาเข้ามาวิ่งเข้าไปตรงหลักก่อน
ถึงถึงถึง
ได้ได้ได้โบไปโบไปถึงโบถึงโบได้
หมดแล้วเนี่ย
ไอ้แซ่กันหน้าบ้านวะไอ้แซ่พันตาแดงเหรอ
ไม่มันมาบุกด้วยมา
เติมมาได้นะใครเติมเติมมาได้นะ
จะหมดแล้ว
หมดแล้วหมดยังหมดยังพี่หมดยัง
นิดเดียวเองเหลือ
สาม สอง
มองมาตัว
หนึ่งเอ่อไหนเข้าไหนเข้านิ่ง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 
ดูผม
เออเออเออ
ติดนะ
เอาเปรี้ยวอ่ะ
แล้ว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 โบโบหน่อย
โบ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 
โบโบเออ
อะไรไปเลย
แล้วไหลไปเลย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 ฟังไหล
ไปสามเลยไหลไปสามเลย
ไหลเลยไหลเลยไหลบีกูทีบีกูทีบีกูทีพีพีบีเตะกูหน่อยพีบีเตะกูสวย ไหลเลยไหลเลยไหลเลยกินเราไหลเลยไม่ต้องห่วงหน้าวาร์ปแล้วสนใจไม่ต้องสนใจ
บาดมานะบาดตาแดงบาดตาแดงเนี่ย
ดูชั้นสามหน่อยดูชั้นสาม
บาดตาแดงบาดตาแดง
ดูชั้นสามหน่อยดูชั้นสามหน่อย
สามโลงสามโลงสามโลง
ไหลเลยไหลเลย
มี LOKI อยู่ไหม LOKI
ลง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 ไปหินไปตีหิน
ข้ากี่หน่อยข้ากี่คนนึงเดี๋ยวกูแลนให้
มันกลับมาแล้วกลับมากลับแล้ว
เร็ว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 
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ต่อยไม่ได้ต่อยไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไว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 
มาเร็วเร็วไหนมาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยถึงหินแล้วเนี่ย
โอ้โห
สันสัน
ไม่ทันเมื่อกี้แม่งขึ้นก่อนพอเข้าวับ เข้าวับมาแม่งขึ้นแล้ว
รอมันเผลอใหม่
สันพูดได้เปล่า
ตายผมตายว่ะไอ้หลุดเยอะป่ะหลุดเยอะป่ะ
แต่แดงกลับเลยมีนายแค่สามคนเอง
มีใครตีหินอยู่ไหมวะ
ตีอยู่แต่ว่ามันกลับหมดแล้ว
ไหนมึงรู้จักคนคนชื่อมาอย่างรัศมีป่ะ
ไม่รู้จัก
เขาคือใครวะเขาบอกให้เขาบอกให้
หนึ่งเข้า
มันอยู่ข้างหลังหมดเลย
นิ่งนะนิ่งนะนิ่งนะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
โซนบนสุดดีวายขวาขวาไอ้สีฟ้า
โยกซ้ายมาโยกซ้ายขึ้นมาโยกซ้ายมาเอาซ้ายซ้ายบนซ้ายซ้ายวิ่งขึ้นซ้ายบนไหนขึ้นซ้ายบนสวยพี่ตาพี่
บนดี้อ่ะ
เออ บักกี้อยู่ไหนบักกี้อยู่ไหนบักกี้อยู่ไหนน้องเก็บน้องเก็บไหนในกลุ่มก่อน
ขึ้นอีกไหนสายบนขึ้นอีกไหนสายบนขึ้นอีก
วิสาขึ้นมาวิสาขึ้นมาวิสาขึ้นมาอย่าไปหน้าวาวิสาอย่าเปิดหน้าวาดันขึ้นมา
ขึ้นอีกนะขึ้นอีก
ปัดกู
วิสาขึ้นมาวิสาขึ้นมาเออวิสาดันขึ้นมาอีก
ขึ้นไปไหนตามตามโซนไปไหนตามโซนขวาบน
มองเก็บไหนกลุ่มไวๆวิสาดันมาอีกวิสาดันซ้ายขึ้นมาให้ติดฟอสปล่อยไปกิวกิวมันติดฟอสปล่อยไปก่อนวิสาดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาขวาบนสุดข้างในขวาบนข้างในขวาบนข้างในขวาบน
ขวาบนเลยเราอ่ะ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อยขวาบนไวๆ
เสกเสกมันน่าเสกมันเดินลงไปล่างอ่ะต่อยหน่อย
ไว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 
ต่อยบาบากีแล้ว
เออโอเคนายถอยไปนายถอยดันไปนายถอยดันออกไปนายดันออกไปแล้วมองเกียร์
ไหนอยู่หน้าทอง
เกียร์
ไหนมาหน้าทองไหนไหน
แดนแดนแดนตัวนึงอ่ะโอเค
มองรอเกียร์มองเกียร์ที่เหลือมองเกียร์นายดันออกไปข้างล่างมองเก็บไหนกลุ่มหน่อย
เดี๋ยวกูฝากให้
ไหนไหนกลุ่มตัว
มองเก็บไหนกลุ่มหน่อย
เหลือเหลือมองในกลุ่มระวังโดนต่อยดูลูกแก้วมันหน่อย
ดีแล้วกูดีแล้วกูดีแล้วเก็บไว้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 ข้างหลังดันมาข้างหลังดันมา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 
ดันลงมาดันลงมาดันลงมา
ฟังฟังไหลมาจ่อสอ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 ง
ออกมาฆ่ามันกลับมากลับมาให้หมดกลับมาให้หมด
ไหลไปจ่อสองไหลไปจ่อสองคิวสองดูสองดูดูดูสองสามหน่อยไอ้ไข่ดูสองหน่อยการการอยู่
สองสองโล่งสองสอง
ไปสองโล่ง
ไม่มีลงกี่ดวน
เข้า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 
มันกำลังจะตั้งโซน
ลงหน้าสามไอ้ไอ้จะใจเย็นจะรอ
เดี๋ยวกูไปดูสามก่อน
ไหลอยู่ไหลอยู่แล้วนึงไอ้แอปเดโบดิเออโอเคนายโบไปนายโบไปนายโบแฮงโวยหมด
ตาแดงปวนปวนอยู่ตาแดงวิ่งออกมาตามชั้นเรื่อยๆชั้นสามโลกีเต็ม
ขวาพี่สามมาขวา โยกขวาให้หมดมาขวามาทางขวาทางขวาทางขวา
ทางขวาทางขวาทางขวา
ฟังหน่อยฟังหน่อยทางขวาทางขวา
ขวาวิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งขวา
สามโลกีเต็ม
ข้างหลังเดินมา
โลกี
สามโลกีเหมือนเดิมสามโลกีเหมือนเดิม
สามโลกีคนเยอะด้วย
ดันออกไปตบก็ได้นะ
ปัดปัดเพื่อนหน่อยปัดเพื่อนหน่อย
หน้าบ้านดีวายปิด
ไว้เขาทำอะไรเมื่อกี้ตาแดงอ่ะ
จอจอ
ปีเพื่อนหน่อย
มาจอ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 เร็วๆเดี๋ยวจะบุก
ตาแดงทำไมเด้อ
ดีวายวิ่งมาหลังแล้ว ส่วนนึง
โอเคโอเคฟังฟังถอยซ้ายมา
บีหน่อย
เราถอยซ้ายมาถอยซ้ายมาให้หมดถอยซ้ายมาหมดถอยซ้ายมาหมดวิสาเวทหน้าวาร์ปทางขวาด้วยนะ
ไอบีพี่ซ้ายมาที่ว่ะ
พี่ที่ไหน
มองเก็บไปกลุ่มมองเก็บไปกลุ่ม
บัฟหน่อยบัฟหน่อย
ไหนถอยมานะถอยมามองเก็บกลุ่มวิสาถอยมาฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อยถอยมาตามมาสามมองไหนด้านขวาไปไหนด้านขวาไปมองมองเราเก็บไปมองเราเก็บเป็นกลุ่มมองเก็บแค่ในกลุ่มหน่อยไหนโบขวาไปไหนโบขวาไปมองเก็บเป็นกลุ่มให้หน่อย
ต่อแล้วครับต่อแล้วต่อแล้ว
โบขวาไปพิศาด้านขวามาพิศาด้านขวามาพิศาด้านขวามาไหนดาวไปอีกไอโดเราแบนฝั่งเขาหน่อยโดเออมองเก็บไปมองเก็บที่เหลือมองเก็บที่เหลือไหนดันโบไปไหนดันโบไปมองเก็บที่เหลือสวยไหนดาวไปอีกไหนดาวไปอีกที่เหลือมองเก็บ
เฮ้ยทำไมมันขุดไม่ขึ้นวะ
มีลงเข้าห้องหินนะ
ช่างมันช่างมัน
หินเลยปล่อยหินปล่อยหินออกไม้หมด
ดันออกมาอีกดันออกมาอีกข้างหลังดันออกมาฟังหน่อยดันออกมา
ใจหินเราไม่ได้เอาบ้าน
ใครวิ่งไปหินช่างหนีแม่มันเออดาวมาอีก
ออกมาออกมาหินไม่เอาหินไม่เอา
ดาวมาดาวมาดาวมาอีกดาวมาอีก
เอาบ้านไปสัตว์
ไหนดาวโบไว้ใครตายเติมน้ำว้าไปเลยนะ
ซ้ายมีเซิร์ฟนะ
เซิร์ฟซ้ายเซิร์ฟซ้าย
โอเคไหนโบไหนโบโบซักไหนโบเซิร์ฟซ้ายไปเออสวยกูลบแรง
มัน
เวทได้เวทเออไหนโบเซิร์ฟซ้ายไปเข้าซ้ายไป
โอ้ยโดน
มองเคลียร์
รับแรง
หมดหมดหมด
ที่เหลือมองเคลียร์เซิร์ฟหน่อยข้างล่างกลางเห็นเปล่า
ซ่อมหน่อยครับซ่อมซ่อม
เตะซ้ายเตะอยู่เตะซ้ายจะมุดอยู่
ไม่มีเบียร์นะครับไม่มีเบียร์
เก็บไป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 
อ๋อครับผม
มองเคลียร์หน่อยมองเคลียร์หน้าดันมาอีกวิสานมองดันมาไหนได้ไปโวหน้าวับไหนได้ไปโวหน้าวับหน่อยเออขวาล่างอะไรหน้าวับเก็บไม่หน่อย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายบน
ล่างซ้ายมัน
เย็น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 
ต่อยแล้วเสก
หน้าวับ
โบไปไหนได้โบไปไหนโบไปไหนโบไป
เว้นหน้าวับเว้นหน้าวับ
ไม่มีอะไร
ไหนกลับมาดิพอแล้วไม่ต้องไปโบมันมาหน้าวับ
โบนะวับโบนะวับโบนะวับไหนโบนะวับ
เออไหนโบนะวับไม่มีอะไรแล้วปากีมาปากีตรงตรงวินะ
หน้าออกซ้ายได้อยู่
หนึ่งเข้านิ่งเข้านิ่งนะฟังนะเดี๋ยวเข้าออกออกซ้ายไว้นะสามสองหนึ่งซ้ายวิ่งมาซ้าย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 เดินเออแหลอยู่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 เออไปไหนโบเซิร์ฟไว้ไหนโบเซิร์ฟไว้พิศาจตอมหลัง
อะไรครับ
หลังเข้า
หลังว่ะ
เออเข้าพิศาจเข้ามา
ไหนโบใครไม่เห็นมีใคร
เติมมาซ้ายสุดพิศาจมาซ้ายสุดพิศาจพิศาจมาซ้ายสุดไปไว้
แก้ใบด้วยแก้ใบด้วย
พิศาจมาซ้ายสุดคาตาเติมมา
เตะเตะเตะเห็น
คาตาเติมมาไว้คาตาเติมมาไว้คาตาเติมมาไว้
เตะตายแล้ว
เปียวลงล่างแล้ว
ไอ้ไปโบกูหน่อยแอฟมึงจะโบตีจีจีทำไมเนี่ย
ล่างอ่ะ
เออใครตายเติมมาซ้ายบนนะใครตายเติมมาซ้ายบนก่อนไปไว้เติมมาก่อนเติมมาก่อนเติมมาก่อนช่วยช่วยเพื่อนก่อนเติมมาช่วยเพื่อนก่อนใครตายเติมมาก่อนไปไว้แอฟไปโบแอฟแอฟไม่ได้โบแอฟ
สัตว์วิสาทึกจัง
เออโบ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 ไอ้กิวเนี่ยกิวเข้มอ่ะ
ผมตายนะ
พี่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 ผมหน่อยพี่พี่ผมหน่อยโอ้โหไอ้แม่
ตายโดนต่อย
เติมมาเติมมาก่อนเออเติมมาซ้ายเติม
มาตูดมันดิเติมมาลงซ้ายบนก่อน
ไว้เพื่อนเพื่อนอยู่ซ้ายบนสุดเร็วเติมมาไหนโบซ้ายบนสุดสวยไหนโบซ้ายบนสุดสวยเติมมา
รันเอบีต่อด้วย
เติมมาข้างหลังเติมมาไว้ข้างหลังเติมมาเออสวยไวไวไวเพื่อนรอเติมหน่อยเดินซ้ายพี่เดินซ้ายพี่สันน้อง
แก้ใบหน่อยแก้ใบหน่อย
ได้เก็บได้เก็บสีสีฟ้าไหมได้เก็บสีฟ้าไหมเออสวย
คือมันจะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วสองตัวเองพี่สันไปไปซ้ายล่างนายดันลงไปซ้ายล่างแล้วมองต่อยที่เหลือต่อย
มีเดโวเดโวหน่อยเดโวหน่อย
นายดันลงไปฟังหน่อยนายมึงจะโบตัวเดียวทำคุยอะไรกันนะฮะ
ถอยเลยถอยเลยถอยมาเลย
ทำเหี้ยอะไรกันเออ
ขวาเนี่ยขวาขวาขวาเข้มขวาไหนเข้าขวาเข้าขวาสุดเข้าขวาสุด
ขวาสีม่วงขวาสีม่วง
วิสาตอมบนด้วยเออ
ตอมบนด้วยเข้มเข้มฟ้าอยู่บน
ไหนขวาเข้มม่วงไหนเข้าขวาเข้มม่วงวิสาตอมบนไว้
อย่าให้มันเข้มอย่าให้มันเข้มเข้าไป
เออโยกขวามาวิสาไหนไหนโยกขวามาโบไปเก็บไปที่เหลือมองเก็บที่เหลือมองเก็บ
ไหนมันเก็บ
ที่เหลือมองเก็บที่เหลือมองเก็บข้างหลังได้มา
เห็นเพื่อนดีหน่อยดาร์กอะเห็นเห็นเห็นฮันเปล่า
บนลงบนเข้าบนเข้า
ไหนโบไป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 
เวทเวทบนดักไว้ด้วย
พยายามหาดงไหนพยายามหาดงใหญ่ๆดงใหญ่ๆช่วยโบ
มึงก็เลยเขาหาพ่อมึงเหรอไอ้ควาย
ไอ้เยี่ยมดูหน่อยดิยัดแม่มึงแหล
ไม่เป็นไรดงไอ้โง่
เฮ้ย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 จะเถียงกันทำไม
เวหน่อยเวหน่อยเวขวาหน่อยเวขวาหน่อยเออไหน
ต่อยต่อยต่อยมองรีบต่อย
ไหนบอลขวาไว้ไอ้โดนแล้วไปแล้วนี่จะแลทำไม
รับต้อมหน่อย
มองเก็บไปกลุ่ม
ดีเลยดีเลยนะครับ
สวยมองเก็บกลุ่มไหนบอลขวาไว้ขวาไว้
เป็นลบแล้ว
ขวาอีกสวย หมดหมดหมดเอาหมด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 แล้วหมดแล้วเรียกมาช่วย
ลงซ้ายล่างก่อนลงซ้ายล่างก่อนลงซ้ายล่างก่อน
ไปตามมาซ้ายล่างนะ
สัตว์ของแตกหมด มันแตกอ๋อมันไม่แตกที่มันถอดไอ้สัตว์
อุ้มเอดีเคหน่อยค่ะ
ต่อยไหนขวาหน่อย
ไหนบาทมากินหน่อยมาก่อน
บาทบาทเติมไม่ได้
ไม่
หายหมดแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวจัดการหมด
เออใจเย็นใจเย็น
ฮัลโหลเครื่องบาทบากีหน่อยเฮ้ย
ไอเต้เครื่องบาทมากินไอเต้ฟังฟังปีศาจมองโยกขวามาไหนเข้าขวาหน้าสามสองหนึ่งไหนขวาบนไป
ไปลบแรมด้วย
เอา
แตก
ก่อนรวมก่อน
รวม
ทิศตันติรันบัฟอาทิตย์
เปรี้ยวเปรี้ยวอยู่ซ้ายบนเข้มอยู่ขวา
เออกีฬารวมซ้ายล่างเนี่ยเออ
ทิศตีไหนรันบัฟหน่อย
ที่ไหนแจกดีชนแก้วมีพีชใครมีชนแก้วชมเลยนะ ฟ้าไปทีเรือสีฟ้า
ลบแลนหน้าบ้านหน่อยดิ
ต่อยไป
สองหนึ่งไหนเขาวิ่งมาโบขวาไปไหนวิ่งมาโบกิ้วขวาสีสีฟ้าเออสวยสวย
เข้มฟ้าเข้มฟ้า
โบไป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 เออไหนเที่ยวโบเข้มฟ้าไปโบไป โบเสร็จแล้วถอยมานะโบเสร็จแล้วถอยมา
มองมองรอดงนะมองรอดงนะ
ถอยมาถอยมา
รอดงนะมันเข้าดงต่อยเลย
ถอยมาพี่ชายถอยมาพี่ชายถอยมาพี่ชายถอยมาไหนถอยมา
สวย สวย
พี่ชายถอยมาไหนถอยมาฟังนะ
ซ้ายบน L O G
ไปล็อกเข้าซ้าย
ไหนขึ้นซ้ายบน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  โอเคพี่ชายต่อยมาต่อยซ้ายมามองเก็บไหนในกลุ่ม
ต่อยเสกหน่อยฮะ
เก็บไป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 
สะใจเว้ย
ไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไรโบไปโบไป โบไปโบไปโบไป
เข้มเข้มมา
โบไปโบไปก่อนโบไปก่อน
ลงล่างไอ้แมน
ลงล่างไปแล้ว
มันลงล่าง
ถอยซ้ายมาถอย
ไหนไหนไหน
เขาคุมตัว
ไหนถอยซ้ายมาไหนถอยซ้ายมาไหนลงซ้ายล่างไหนลงไหนลงล่าง
เปรี้ยวใน ดงนี่แมน
ไหนลงซ้ายล่าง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 เข้มก่อนไหนเข้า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 เข้มก่อน
ในดงตัว
เข้มไปก่อนเออไหนเข้าเข้มไปก่อนไหนเข้าเข้มไปก่อนไปไว้วิจารดันซ้ายล่างมาวิจารลงซ้ายล่าง
ไหนมาดิไหนได้มาดิ
วิจารลงซ้ายล่างสุดวิจารลงซ้ายล่างสุดวิจารลงซ้ายล่างสุดไหนดันไปขวาล่าง เออ
ผมตายนะ
ไหนดันมาวิจารไปไหนดันมา
อย่าหยุดนะอย่าหยุด
โบไปโบไปโบไปไหนโบขวาไปไหนโบขวาไปวิจารอยู่ซ้ายล่างนะวิจารอยู่ซ้ายล่าง
สวย
แล้วแล้วแต่แล้วแล้ว
เออโบไปโบไปเก็บเข้มหน่อย
มีหลังท่อ
วิจารเวทบอลหน่อยวิจารเวทบอลหน่อย
ทะลุขวาได้นะ
ได้ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้กิวเปี้ยวช่วยอยู่กิวเปี้ยวช่วยอยู่พี่ใจเย็นกิวเราอยู่ซ้ายล่างนะ
เอาขวาเอาขวา
แล้วต้อง
มอง
ขวาแล้ว
มองขอดงมองขอดง
วิจารมองย่อขวามองเก็บไปกลุ่ม วิจารมองย่อขวา
เบรกเสกมาสองตัวแล้วเนี่ยต่อต่อยหน่อยดิ
เออ มองเก็บไปไหนโบไปนะโบ
สวยสวยสี่ตัวสี่ตัว
มองเก็บไปกลุ่ม มองเก็บไปกลุ่มไปไว้
ขวา
ตอมในกลุ่มด้วยวิจาร
เซิร์เข้าเซิร์เข้าเซิร์เข้าเซิร์
วิจารตอมวิจารตอมขวาตอมตอมในกลุ่ม
อีกไหนได้ขึ้นอีกไหนขึ้นขวาอีกไหน
สารคิวหน่อย
เฮ้ยสวยมองเก็บไหนกลุ่มอีกตัวเดียวสวยหมด
รอรอรอ
วิจารโยกขวามา วิจารโยกขวามา
เสกตายหาเสกแม่งตายหา
สวยวิจารโยกขวามามองเก็บในกลุ่มอีกตัวนึง
ลบ โดนปลดว่ะ
มองเก็บในกลุ่มอีกตัวนึงอีกตัวนึงมองเก็บในกลุ่มอีกตัวนึง
ต่อยแล้วล้ม
ตัวเดียวอย่าตัวเดียวลงมาช่วย
นายโบไปนายโบไปโยกขวาไปนายโบ
ตรงนี้มัน
ระวังแถบระวังแถบด้วย
นายโยกขวาไปเลยนายโยกขวาไปเลยนายโยกขวาไป
ยกขึ้นขวาบนนายยกขึ้นมาขึ้นขวาบน
ขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วมองเคลียร์นายออก
ขวาบนอีกขึ้นมาขึ้นมา
ใจเย็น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 รอรอ โอเคเคลียร์หมดมองเคลียร์ไป นายโบเซิร์ฟไว้นายโบเซิร์ฟไว้ทางขวา
ขยับไปหน่อย
นี่อ่ะบิวนนบุรีคุยอะไรไม่รู้หงายไปดิ
นายโบเซิร์ฟไว้นาย
ก๊อฟต่อยยัง
ต่อยไปแล้วหงาย
บาสคุณลาบาสคุณลาบาส
ได้เป็นเสือสัปดาห์
ลบแรงหน่อยนะลบแรงหน่อยนะลบแรงหน่อยใครแรงลบแรงหน่อย
เปล่านะใครแรงไม่รู้นะ
มาแรงมาแรง
มาแรง
ไอ้
ไอ้เต้เต้เคลือบล่างหน่อยเต้
เกือบเชี่ยยาหมดไอ้สัส
ไอ้แมนแมนสั่งขวามาเลยแมนขวาเลยขวาเปี้ยวซ้าย
ยกขวา ยกขวามา
เดี๋ยวเมายาเคลื่อนที่
เออเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวเย็นๆรอรอรอ
เซิร์ฟไม่กี่ตัวไม่เก็บ
ยาปั๊มก็หมด
เก็บเซิร์ฟหน่อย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 
เซิร์ฟในมุมอ่ะ
เออเซิร์ฟในมุมเก็บหน่อยรอรอรอที่เหลือรอฟังนะพร้อมนะไหนพร้อมนะเดี๋ยววิ่งเข้าขวา
เปิดร้านซ่อมให้หน่อยดิ
เข้าขวากิวไอ้นี่นะเข้มเข้มสีม่วงนะ
เฮ้ยมาชิดกำแพงกันหน่อย
กำแพงนะชี้กำแพงนะชี้กำแพง
สองหนึ่งไหนไปไหนไปวิ่งเข้าสีม่วงวิ่งไปข้างหลังได้มา
เนี่ยเออเหรอ
มองตัวหลุดนะ
ข้างหลังได้มาแล้วอยู่
เอาไปแล้วเอาไปแล้วโบโดง
ตาย
ปั๊มกันหน่อยปั๊มกันหน่อยครับ
แล้วอยู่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 
โบโดงแล้ว
เออข้างหลังได้มาข้างหลังได้มาข้างหลังได้มาวิจาร
เอาโดงแล้วมันถอยแล้วมันถอยไปแล้ว
วิจาร
ตามไปตำรวจตำรวจตามไปเลยตามไปเลยวิ่งมาเลย
ข้างหลังถอยไปแล้ว
มองเก็บที่เหลือมองเก็บที่เหลือวิจารตอมไปตอมมาหน่อยกูลบแรงแล้วตอมเลย
โด
อะไร
ตามลงแล้วตามลงแล้ว
ที่เราไปทางซ้ายนายถอยมานายถอยมานายถอยมา
ไหนถอยมา
นายถอยมาโดนถอยมา
อย่าปาได้ปะ
ถอยมาฟังหน่อยถอยมา
ไหนอย่าไปโบตัวเดียวครับ
มา
ถอยมาถอยมาถอยมา
เอ บี เค บาทนะครับขอบคุณครับ
ใจเย็น
ถอยถ้าไม่ได้ถอยถ้าไม่ได้ถอย
ไหนไปไหนไปไหนพี่โบไหนพี่โบไหนพี่โบข้างหลังเดินมาไหนพี่โบสวยสวยข้างหลังเดินมาปั๊มหน่อยข้างหลังเดินมาอีกวิจาไปหลังหน่อยวิจาไปหลังหน่อยวิจาไปหลัง
เฮ้ยพี่หลัง
วิจาไปหลังไว้วิจาไปหลังไว้ถ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิจาไปหลังไว้
ตรงหลักเลยนะผมตรงหลัก
เดินมาไหนเดินมาวิจาเดินมาซ้ายมา
มีเดโวเลยว่ะ
เทอะไรวะ
วิจาเดินซ้ายมาแล้วอยู่วิจาเข้าไหนเราดักไปสวย
สีฟ้าเข้าหลังนะครับ
โบไปโบไปโอเคดันมา
เราดันไปเราดันไปเราดันไป
ยืนซ้ายล่างวิจา
เราไม่ดันก็โดนข้างหลัง
วิจามองยืนซ้ายล่างวิจามองยืนซ้ายล่าง
ปวดหลังต่อยทีนึง
ไหนถอยมาไหนถอยมา
เนี่ยครูอ่ะใส่มันดิ
ไหนถอยมาเก็บวิจาในกลุ่มหน่อย
ของ
ช่วยกันช่วยกันเล่นอย่าไปยอมมัน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
นายถอยมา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 โอ้
อ้าวแตก
แตก
ปั๊บจับวับ
คนสั่งนะ
สาม
ว่าแม่น้ำเบรก
สามสองหนึ่งเข้า
โอ้แม่ตบซ้ายบนได้เลยอ่ะ
นิ่งนิ่งก่อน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 
นิ่งก่อนนะ
นิ่งก่อนนิ่งก่อนฟังฟังใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้มันบีวิ่งหมดเลยไม่น่านะหนีเยอะ
ก็คือไปตั้งตัวเลย
แม่ข้างซ้ายซ้ายบน
ซ้ายบนมีมีอีก
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงกูดูก่อน
มันไหลไปขวามันไหลไปซ้ายล่าง
ฟังฟังไหนขึ้นซ้ายบนหมู่บ้านกรรมกรไหมไหนขึ้นซ้ายบนยืนสีเหลืองหมู่บ้านกรรมกรไหมวิสามองมายืนขวาบนมายืนขวาหลังข้างบนขวาหลังข้างบนบนหัวเซิร์กอ่ะยืนขวาบนหัวเซิร์ก
ขึ้นกลาง
ขึ้นกลางขวาเออกลางขวาเออยืนหลังบนหัวเซิร์กไว้วิสาตอมล่างหน่อยวิสาตอมล่าง
ไว้ต่อไว้ดิ
เออมองเก็บกลุ่มมายืนบนหัวเซิร์กมายืนข้างบนอีกข้างบนข้างบนอีกเออยืนหน่อยยืนหน่อย
ไหนกลับไหนกลับไหนกลับ
ไหนถอยมาไหนถอยมามองเกียร์มองเกียร์
ยืนกลางไหนยืนกลาง
โบไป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 เก็บไปกลุ่มหน่อยมองเก็บไปกลุ่มมองเก็บไล่เก็บไปกลุ่มเลยรอรอรอฟังนะ
ขวาล่างผมได้แมน
หนึ่งไหนวิ่งเข้าขวาเซิร์ฟไปไหนวิ่งเข้าขวาเซิร์ฟไหนวิ่งเข้าขวาเซิร์ฟไปสวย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 เวทนะเวทนะไว้ไปคนหนึ่งวิจารเวทข้างหน้าในคนหนึ่ง
มีเดโว
วิจารเวททางซ้ายหน่อยวิจารเวททางซ้ายหน่อยวิจาร
ไอ้ใส่กูใส่เสื้ออยู่กูแข่งได้ไงวะ
โอเคฟังฟังถอยมานะถอยมายืนบนกลางเหมือนเดิมวิจารมองเดินมาถอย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 มาฟังหน่อยสั่งถอยคือถอยฟังสั่งถอยคือถอย
ขึ้นกลางเข้ากลางครับ
โอเคฟังกลางสามสองหนึ่งไหนวิ่งซ้ายล่างไปไหนวิ่งซ้ายล่างกรรมกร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 สวยกรรมกรวิ่งไปบนน้ำมาหน่อยลบแรงน้ำมาด้วยคนหนึ่ง
ตัวลบหน่อย
ลบแดงนะวาด้วยคนนึง
ไอ้สัตว์หมด
แล้วหมดแล้ว
เออเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป
ใน
บ้านแตก
เดอะปิน
เข้า
ไอโอตะคูเอาโอตะคูก่อนนะ
นิ่ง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 สามสองหนึ่งกีเราลงขวาล่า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 งแหล่ไม่ได้นะไอแอปไม่ได้กูนะ
ผมไม่ได้เออ
ไล่ให้ได้ก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนไอโดแหล่หน่อยแอปเดวก่อนแอปเดวก่อนแอปเดวก่อน
เดี๋ยวแล้ว
แล้วแล้วฟังนะเดินขวามาเดินขวามาเดินขึ้นขวามาฟังหน่อยเดินขวารอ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 พี่จ่าเวทบอลพี่จ่าเวทบอลเดี๋ยวปิดไว้ก่อนเวทบอลเดี๋ยวปิดไว้ก่อนเก็บหาหมีในกลุ่มให้หน่อยเออเดี๋ยวปิ้นไก่โอตะคูพันกันนะ
เอาเอาโอตะคูก่อนเขาจะผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเวทหน้าวับก่อนเวทหน้าวับกับเวทบอลก่อน
หาหมีเข้าทางซ้ายหาหมีเข้าซ้ายแมนได้เลย
ฟังนะฟังนะสามสองหนึ่งไหนเข้าหมีสายบนสายบนสายสายนี่สายใกล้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 เดินไปไหน
สายตรงตรงเนี่ยสายตรงตรงเนี่ย
เห็นหาหมีไหมครับ
หาหมีหาหมี
หาหมีสายล่าง
ตรงล่างสุดเลยล่างสุดเลยตรงหลักอ่ะ
ล่างสุดอะสายล่างสุดอะ
เวทหน้าวับด้วยพี่ศาสตร์พี่ศาสตร์เวทหน้าวับด้วยเวทในกลุ่มด้วยเออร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 อใจเย็นมองเก็บไหนในกลุ่มมองเก็บไหนในกลุ่มไหน
วิวิหลังตัวนึงอ่ะต่อย
มีแดนไหมสกรีมหน่อย
เออ
กินบาหมีหน่อย
โบหน่อยโบโบหน่อยสายล่างโบไปโบไปสายล่างโบไปสายล่างโบไปไวไวไวโบไปสายล่างไวไว
บนเดอะปินชนโอสกู
พี่ศาสตร์เวทสายล่างหน่อย
มันไม่มีไม่มีเวทลงมาเลยอ่ะ
มองเก็บในกลุ่มหน่อยมองเก็บในกลุ่มหน่อย
เสื้อใครแตกดูหน่อยนะเปลี่ยนเสื้อหน่อยนะ
หาหมีมันเยอะไอ้โดฟังมาฟังมา
หาหมี มีแรง
สิบหกเข้า
พี่ศาสตร์เวทสี่โมงโจไหนหน่อยมาไอ้หน่อยมาพี่ศาสตร์มาซ้ายบนพี่ศาสตร์มาซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนยืนบนซ้ายบนหาหมีซ้ายบนหาหาหมีซ้ายบนหาหมีซ้ายบนหาหมีเห็นเปล่าต้องหาหมีเลยไหนขึ้นมาบน
ตัวทำหมีจะหมด
ไหนขึ้นมาบนซ้ายบนแทนไหนขึ้นมาบนหาหมีซ้ายบนแทนเออโอเค
ไห
นบนซ้ายล่างไหนบนซ้ายล่างพี่ศาสตร์ขึ้นซ้ายบนพี่ศาสตร์ยืนซ้ายบนนะพี่ศาสตร์ยืนซ้ายบนนะไหนบนซ้ายล่างพี่ศาสตร์เออบนซ้ายบน
แลนหน่อย
มองต่อได้ต่อยมองต่อได้ต่อยมองต่อได้ต่อยมองลงคนละหมัดมองใส่คนละหมัดมองใส่คนละหมัดมองใส่คนละหมัดไปไวมองใส่คนละหมัดไปไวลวงได้คนละหมัดไปไวโดนที่ตัวเหลืองหน่อยมองใส่คนละหมัดลงไปลงได้อยู่เวทไป
ต่อยไอ้ยาดิยาเนี่ย
เกื้อป่านะครับ
เวทไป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 เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดเวทเอามาด้วยเติมเออสวยเก็บไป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 เก็บหมดดันโบ
หาหมีในดง
ได้โบหน้าวับได้โบหน้าวับก่อนได้โบหน้าวับก่อน
ในดงเดินแยกหน่อย
ต่อแล้วต่อแล้วในดง
วิสาเวทขวาด้วยวิสาเวททางขวาด้วยวิสาเวททางขวาด้วยเออ
ถอยเลยเบน
ถอยมา
หน้าบ้านมีแลนอยู่แววหนึ่งว่า
ไหนถอยมายืนในกลุ่มไหนถอยมายืนกลุ่มวิสาตอมในกลุ่ม
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยไหนปั๊มหน่อย
ไหนถอยมายืนในกลุ่มเลยวิสาตอมในกลุ่มด้วยเหรอ
โซนนี้อยู่นานไม่ได้
ขวามาที่บกกระจกไหนวิ่งไปที่บกกระจกขวาเออขวาอีกโยกขวามา
ขวาบน
ขวาบนสุดเออที่บกกระจกวิ่งไปสวยโบไป
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมต่อยไม่ตายวะ
ขวาล่างวิสามองมายืนขวาบนวิสามองมายืนขวาบน
วิสา
วิสามองมายืนขวาบนที่บกกระจกไหนยืนขวาไหนวิ่งโบขวาล่างไป
ขวาล่างขวาล่าง
วิสาเวทในกลุ่มวิสาเวทในกลุ่มได้เวท วิสาเวทในกลุ่มได้เวทก่อนเวทในกลุ่มได้เวทก่อนสวยไหนโบไปขวาล่าง
อุ้ยอังกอร์มา
ไหนได้โบไปขวาล่างไหนโบไปขวาล่างมองเก็บในกลุ่มหน่อย
จะให้มันออกวะ
มองเก็บในกลุ่มหน่อย
ในตัวตัวเดียวสิบหกอ่ะต่อยหน่อย
มองเก็บหน่อยไหนจะบอกโจสองตัวเก็บหน่อยมองไวๆโอ้โหเดี๋ยวปิ้นมาอีกไอ้เหี้ยดีแอคชั่นมาอีกไอ้สัตว์เอ้ย
แค่สามคิว
เติมดิเติมหน้าวาไม่ดิ
ไอ้บีบิงมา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 
แล้วเนี่ยเราเหลือเพียบเลย
ได้
มาพี่บีบิงมาบีบิงมาบีมา
บีบิงเอาใหม่ดีกว่าบีเข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ดีกว่าเข้าใหม่ดีกว่า
เต็มเลย
มาของมาของ
หนึ่งเข้านิ่งก่อนนะอย่าไปเดินนะอย่าเดินนะอย่าเดินนะสามสองหนึ่งโยกขวามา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 ไล่มาไล่มาช้าไล่ขึ้นขวาบนไปไล่ขึ้นขวาบนไปไล่ขึ้นขวาบนไปพิศาเวทนามาด้วยคนนึงการโตเติมเห็นป่ะเห็นป่ะเวทนามาหน่อยเวทนามาหน่อยมันเติมมาเห็นป่ะดูหน่อย
อยู่ไว้ดู
แรงนะลบแรงแล้วนะลบแรงแล้วนะไหลมาข้างหลังไหลมาข้างหลังไหลมาข้างหลังมาพิศาตอมหลายคนนึงข้างหลังไหลมาพิศา
เลย
โอ้โหเหี้ยใจหาย
เดินตามแมนไว
สองลง
ตอมแล้ววิ่งตอมแล้ววิ่งสิบเก้าค่อยละ
สองลง
โอ้โดนรถเอจิ
ข้างหลังมาข้างหลังมารวมหน้าสองรวมหน้าสอง
สองลงสองลง
โอเคเข้าสองแล้วนิ่งก่อนเข้าสองนิ่งก่อนเข้าสองนิ่งรอเพื่อนก่อนข้างหลังเดินมา
นิ่งนิ่งเข้าสามอย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกลับมา
ทำไมหันไม่ตาย
ไหล มาไหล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 มาช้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 าข้างหลังเดินมา
ระวังเวทลงมา
ข้างหลังเดินมาข้างหลังเดินมาข้างหลังเดินมาพิศาเบนบอลพิศาเบนบอลสวนไปดิพิศาเบน
เวทสวนเลยน่ะล่วงแน่
สวนไปดิเออ
มองคิดขอบต่อยได้มอง
ไหนไหนโบข้ามได้ไหนโบข้ามได้
มองมองบักต่อยได้ครับ
เออดูดีดูดีดูดีสวยฝั่งนะวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายไหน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 วิ่งซ้ายมา
ฮัลโหลซ้าย
ไหนวิ่งซ้ายโบซ้ายดิโบโบขวาโบโบชี้แผงได้นะไหนโบชี้กำแพงได้นะเออไหนโบชี้กำแพงได้ข้างบนเห็นป่ะเพื่อนโบอยู่เห็นป่ะดูหน่อยดูหน่อยไหนโบเพื่อนหน่อยเออ
เข้าเลยได้ไหม
เออเข้าไปเข้าไปเออ
หายเนี่ยนะ
หาย
มันไปไหนกัน
แบบนิ่มๆเข้าวามเข้าวาม
เทนี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ
เก็บไหน
ในดงในดง
เก็บไหนกลุ่มสองตัวหน่อยเก็บได้เห็นเปล่า
เอ บี เค บาทนะครับขอบคุณครับ
เก็บไหน
ไอ้เหี้ยแม่ง safety พอดีเลยได้ได้
เก็บหน่อยเก็บไหนในกลุ่มหน่อยเออสวย
ทำไม
โอเคฟังมาจ่อวาบอลมาจ่อวาบอลฟังหน่อยมาจ่อวาบอล
ไม่สมควรต้องข้าง
ฟังนะ เข้าแล้วรวมบนแท่นแน่ๆเข้ารวมบนแท่น
หามียังอยู่บน
ใครเดินไม่ได้รวม
ปอนทำไรอะปอน
ไม่แท่นเข้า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 หินเลย
ไอ้แบงค์
โอ้มันให้เดียว
ไหนไหนโบสายล่างนะพี่บอกใครอยู่บนแท่นแล้วไหนพี่โบสายล่างเลยใครอยู่บนแท่นแล้วไหนพี่โบสายล่างดันขวา
ลบแรงทิ้งออกให้หมดเลย
เออสวยใครอยู่บนแท่นไหนวิ่งโบสายล่างดันขวาได้กูตาย
คิวหีหมานี่โคตรลาว
ตายเลยสัตว์เด้อมาหนึ่ง
ตีหมีกันแล้ววันนี้
เขียหมดเขียหมดเขียหมดบนแท่นอ่ะ
หน้าบ้านมีเซิร์กนะครับ
โอ้เซิร์ฟหน้าบ้านเต็มเลยเว้ย
บนแท่นจะหมดแล้วบนแท่นจะหมดแล้ว
บนแท่นจะหมดแล้วครับ
ต่อยเสกมาหน่อยต่อยเสกมาหน่อยเนี่ยเราเราลุมคออยู่เพิ่งต่อยมา
มีหามีหน่อยหนึ่งหน้าบ้าน
น้องหันมาต่อยยาเลยดิไอ้ไหนชื่อยาเนี่ย
ยาวไปเลยใช่ไหมเข้ายาวไปเลยใช่ไหม
รวมก่อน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 อย่าเพิ่งเข้านะเดี๋ยวรวมบนแท่นนะครับผมผมเติม
ด้านบนมีไหนตัวหนึ่งเคลียร์หน่อย
ช่วยกันโบช่วยกันโบช่วยกันโบต่อยไม่ได้ก็ช่วยกันโบ
ต่อยแล้วต่อยแล้วหามีอ่ะเหลือตัวนึงอ่ะ
จะโบไงพี่ฝากไม่ได้ช่วยกันโบคืออะไรพี่เล่นมองไม่มีโบพี่
ไหนมีไหมล่ะ
ไปไว้ลงไปไว้ลงไป
อย่ายืนชิดขอบอย่ายืนชิดขอบ
เปิดดูแลนดูแลเราอยู่เป็นแลนไว้
อย่ายืนชิดขอบอย่ายืนชิดขอบดูดี
อย่ายืนชิดขอบ
สายไม่ไปพี่สายไม่ไปลบแล้วอยู่เออ
มันเอาบวกกับเราข้างบนแล้ว
ได้โบคำไว้ได้โบคำซ้ายไว้นั่นแหละเออได้โบคำซ้ายไว้ ไหนโบข้ามซ้ายไว้
โอ้โหเข้าห้องหินเลยเย็ดเข้
ไหนโบข้ามซ้ายไว้ เออมันเติมมาเยอะนะโบ
จับเป็ดโหดจังหวะ
ไหนเข้าดงขวาบนนี่
ไหนโบวางขวาไหนโบวางขวาไหนโบวางขวาล่างขวาล่างเห็นเปล่าไหนโบวางขวาล่างเดินเดินดีๆระวัง
เดินออกได้ปะ
เดินดีระวังตกขวาเดินดีระวังตกขวา เดินดีระวังตกขวาเออโบไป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 โบเข้าไป
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
โบไปโบไปโบไปมันเด็ดแม่ง
แต่ไม่อยากให้ซ้ายแล้ว
โบไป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 
กูปล่อยบาร์มาแล้ว
ไหนโบซ้ายบนไหนพี่โบซ้ายบนดิไหนพี่
มันไม่มีบาร์
เออไหนพี่โบซ้ายบนเออ ไหนพี่โบซ้ายบน กูตายไอ้ไหนพี่โบซ้ายบนไว้ดันวิ่งตามพี่อะวิ่งตามพี่
วิ่งเป็นแอกเลยสัตว์
วิ่งตามพี่วิ่งตามพี่วิ่งตามพี่ไปเออ ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะหมดยังมันหมดยัง สองหนึ่งเข้า นิ่งนะนิ่งก่อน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 โอเคไหลมารวมหน้าสองไวๆไหลมารวมหน้าสองไวๆ
เล่นไวเล่นไวเดี๋ยวพันมันมา
ข้างหลังไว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 
เล่นไวเลยเล่นจอสอยไวเดี๋ยวพันมา
อยากกินเบอร์เกอร์เว้ย
รวมหน้าสองรวมหน้าสอง ไหนจ่อวาร์ปเลย กดกูด้วยนะ
แต่เพิ่งเข้าไม่ได้เอาเข้าเอาเอาครูคือ
สองหนึ่งไหนเข้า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 
โบผิดรูโบผิดรู
เออไหนเข้านี่ก่อนแอปเอาแอปเอา
ดู
รถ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 
ติดนะเมื่อกี้ แต่ผมไม่เห็น
เดินเดินเดิน
เดินเดินเดิน
มันโบผิดรู
แลนแล้วบอกแลนแล้วบอก
เดินซ้ายขวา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 หน่อยเออ
แลนออกป่ะ
ไหนใส่เสื้อสถานะกันบ้าง
รอต่อยโลกิว
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห
แอปเดียวบอลได้ไหมแอป
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวไม่ได้วะ
ไหลเป็นน้ำเลยเลือดเว้ย
หลุดเข้ามาแล้วเติมเลยเติมเร็วเติมเร็ว
ใจเย็นใจเย็น
โบแล้วโบแล้วโบแล้ว
โบอยู่โบอยู่โบอยู่
แลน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 ดิแลน
ไม่ได้ไอ้สัตว์แลนได้แลนไปแล้ว
โบอยู่โบอยู่
อีกนิดเดียว
เติมมาเลย
พี่แมน
เร็วไปเร็วไปเร็ว
ไม่ได้ไม่ได้
เร็วเร็ว
เออแอปมาแอปมาออก
โบอยู่ไม่มีเวทแล้วไม่มีเวทแล้ว
แอปเร็วแอปเร็วแอป
หายหมดแล้วเดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
ยอดเร็ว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 ใครมี
ฟังฟังฟังเดี๋ยวไหลนะ
พี่บานนะครับ
โอ้เมบีพี่ต่อด้วย
สามสองหนึ่งไหลมาไหลมาไหลมาข้างหลังเดินมาพี่สาวเวทล่างหน่อย
มองโดดต่อยฮันแท็บหน่อย
ข้างหลังเดินมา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 ไหนเดินหน่อยดูโดดดูสองสามหน่อยเป็นไง
สาม
ว่างว่างลงลง
ลงลง
ไหลมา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 อย่าเพิ่งตีนะ
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
ฆ่าหันฆ่าหันฆ่าหันดิ
ไล่ฆ่าก่อนไล่ฆ่าก่อนเออ
หินโล่
ไหลมาไหลมารวม
ตีอย่าเพิ่งตี
ไหลมารวมหินแล้วฆ่าเดอะปิ้น
มีมีคนตีหินอยู่เอ็นดีเดี๋ยวกูต่อยกัน
เออฆ่าดีฆ่าดีต่อยเลย ข้างหลังเดินมา
ไอ้เหี้ย
ข้างหลังเดินมา รวมหินรวมหินรวมหิน รวมหินรวมหินยืนหินอย่างเดียวไปยืนหินก่อนไปยืนหินก่อนอย่าตี
อย่าเพิ่งฟันอย่าเพิ่งฟันอย่าเพิ่งฟัน
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีเออ
เก็บเป็นดีก่อน
อย่าเพิ่งตีใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อมก็ได้นะแมน
อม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 
ขุดขุด
เป็นนาวาไปก่อนพี่สาวเป็นนาวาหน้าวาไปก่อน
โคนไปโคนไปโคนไป
อุ้มเอบีที่ไหนหน่อยอุ้ม
ฟัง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 
เอบีเคหน่อยครับ
ไหนไหนไปยืนชิดซ้ายซ้ายล่างสุดไหนไปยืนชิดซ้ายล่างสุดอย่าเพิ่งไปโบ
มามาฝัดมาแล้วอยู่ฝัดนี่
มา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 เข้ามาครับ
มันมีคน
คิงคิง
อุ้มอุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้ว
รอมันเข้ามาเยอะแล้ว
ฟังฟัง
รอมันวิ่งเข้ามาเยอะแล้วก็วิ่งเข้าโบนะ ไหนรอวิ่งเข้ามาเยอะแล้วก็วิ่งเข้าโบนะ
รอโถมรอโถม
สาม
ใจเย็นใจเย็น
สองวิ่งโบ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 
จับจับ
หายหมดหายหมดพอกลับกลับกลับไม่ออกไม่ออก
ถอยมาถอยมามองเก็บหินตัวนึงมองเก็บหินตัวนึงเก็บเศษ
ต่อแล้ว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 
เก็บเศษหน้าวัดตัวนึง